สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันจันทร์ที่ 4 นะครับพฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มคลิปแรกของวันนี้นะครับ ก็เป็นการลองแผ่นเกมนะครับของลูกค้า 1 รายก่อนนะครับ PS2 นะแต่ลูกค้ารายนี้สั่งเกม PS2 มาทั้งหมด 12 เกมนะครับ เป็นเกมที่มีแบบแผ่นเดียวหมดเลยนะครับ ก็ถ้า 12 เกม 12 แผ่นนะครับ ในคลิปแรกนี้ผมลอง 6 แผ่นนะครับ ตามนี้ก่อนนะเริ่มลองเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ตอนนี้ ออเดอร์ที่เข้ามานะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 15 แล้วนะฮะ 15 ก็คือเนี่ยผมก็ เดี๋ยวจัดการไป จะแบ่งคลิปละ 5 3 คลิป แล้วถ้าเกิดว่า มีออเดอร์เพิ่มมากลางคัน <laughs> แต่มันก็จะเติมได้นะ เติมเป็นคลิปสุดท้ายเติมเป็น 6 เติมเป็น 7 แต่ผมเผื่อไว้เป็น อย่างนี้ดีกว่านะ 6 เป็นคลิปละ 6 แผ่นไปนะ6 38 ก็คือตอนนี้มันมา 15 ก็คือมันยังเผื่อได้อีก3แผ่นเนาะ <laughs> ก็เผื่ออย่างนี้ไปดีกว่านะครับ เนี่ยคือมันเป็นออเดอร์มาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ ค้างจากวันอาทิตย์เพราะเมื่อวานผมวันอาทิตย์ผมไม่ได้ไปส่งเนาะก็เนี่ยจะมีเนี่ยลูกค้ารายนี้นะครับสั่ง 12 เพน12 แผ่นนะเพน 2แล้วก็มีเกม PS2 ตัวนี้ลูกค้า 1 แผ่นนะครับ นะ จริงๆมาเป็นรายแรกเลยของวันอาทิตย์เมื่อวานนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาลอง นะเพราะว่าพอดีว่าเดี๋ยวกดตรงนี้ก่อนนะพอดีว่า มีลูกค้ารายล่าสุดเลยเนี่ยนะครับ สั่ง robot เข้ามาเนี่ยนะครับเพิ่งสั่งเข้ามาเลยตอนประมาณ 9 โมงนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเลยนะผมกำลังเคลียร์ตัวนี้อยู่ล่างๆอยู่ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะเอา robot ไอ้ที่ลูกค้าสั่ง 1 แผ่นเนี่ยกับตัวนี้ที่ 1 แผ่นเนี่ยอัดไปด้วยกันเลยนะครับ จะได้ลองแบบเสร็จที2ลายไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะเนี่ยฟีฟ่าทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอทำตัวนี้เสร็จก็เดี๋ยวเอาไปอัดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีลูกค้าทวิตเต็ด2รายหนึ่งเกมเพน1เนาะ อันนี้ก็2นะครับมีแค่นี้นะก็มีลูกค้าในนี้อ่ะเดี๋ยวเข้าเกมตัวนี้ก่อน
Resident Evil 4.
ก็ลูกค้ารายนี้นะครับ สั่งเข้ามา 12 เกมนะครับ ไม่ได้ใช้โค้ดส่งฟรีมานะเนี่ยก็คือลูกค้าจ่ายค่าส่ง นะครับ เนี่ยก็คือจ่ายค่าของ 763 กับค่าส่ง
1998.
38 นะ ครับ
I'll never forget it.
นะเนี่ย
It was the year when those grisly murders occurred in Raccoon Mountains.
ทางผมก็ จะ ได้ค่าสินค้า 763 นะครับ อันนี้ค่าส่งจะ
Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella.
ไม่ได้นะเดี๋ยวมันไปหัก นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยโดน ไป 108 บาท ก็คือ 763 กับ 108 นะฮะ นะครับ 763 นะครับ กับ
The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City.
108 นะครับ มันจะ เหลือ 655 เนาะ ก็คือ 655 เนี่ย
It hit the peaceful little town
คือผมต้องการให้รายได้จริงอ่ะรายได้ที่ผมจะได้จริงอ่ะนะครับต่อแผ่นเกมแผ่นหนึ่งอ่ะ
and devastated its very foundation.
ผมขอ 50 บาท นะ
Not taking any chances,
ขอ 50 บาทนะครับ
the President of the United States ordered a contingency
ก็คือ 12 แผ่นก็คือ 600 นะ600อ่ะนะครับ มันก็ยังเหลืออยู่ 55 บาทนะ
plan to sterilize Raccoon City.
55 บาท ก็ 55 บาทเนี่ย
With 100% uncovered,
ก็ต้องมีหักค่ากล่องอีกนะครับกล่อ ง 5 บาทอะใส่ไม่ลง
the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella.
แน่ๆนะครับ มันก็ต้องใส่กล่อง10 บาท อีก นะครับ เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ 45 45 นี้
So its stock prices crashed,
เป็นรายได้เกินส่วนเกินกำไรส่วนเกินนะครับจากที่ผมต้องการ
and for all intents and purposes, Umbrella is finished.
นะมันเหลืออยู่45นะครับ45มันเหลือเป็นส่วนเกินมานะครับก็45เนี่ย ผมก็จะไม่ได้เอา มันเป็นกำไรส่วนเกินก็จริงแต่ผมก็จะไม่เอานะครับไม่เอาตรงส่วนนี้ นะ ก็จะคืนกำไรให้ลูกค้าตรงส่วนนี้เป็นกล่องไปนะครับนะก็คือกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ย
6 years have passed since that horrendous incident.
ผมไม่ได้เก็บเอาไว้เองนะครับ ผมใช้วิธีส่งเป็นกล่องอย่างเงี้ยให้ นะ ครับ ส่งเป็นกล่องอย่างนี้ให้ก็
I received special training
45 ผมจะได้ให้ได้ 5 กล่องนะครับคืนให้
a secret organization working under the direct control of the president.
5 กล่อง นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเห็นอยู่แล้วนะว่า 3 กล่อง
I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
นะครับ3 กล่องนะ ครับ คืนให้ 3 กล่องแล้วนะ ก็เดี๋ยว
Why am I the one who always gets the short end of the stick?
คืนให้ 3 กล่องก็เดี๋ยว จะมีไอคลิปที่เหลือนะครับจะมีอีก2กล่องให้นะครับนะไล่ๆไปนะครับคืนให้ 5 กล่อง
You are a long way from home, cowboy.
นะ อ่ะโอเคเนาะ
You have my sympathies.
ลองเดี๋ยวลองให้จบไปเลย
Guess that.
กดเข้าไปเลยนะ เอ๊ะทำไมจอไอ้เครื่องผมมันสีมันตกเพี้ยนอยู่เรื่อยเลย ไอ้สาย ไอ้รูเสียบข้างหลังมันเริ่มไม่ดีแหละไม่ใช่สายนะผมว่าสายน่าจะยังปกติอยู่แต่เครื่องเนี้ย ไอ้ระบบประมวลผลภาพมันอะน่าจะเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว สีมันไม่สดใสเลย เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งแทนละ สีมันเนี่ยมันเหลื่อมๆน่าเกลียดมากเลย ขี้เกียจเปลี่ยนวะ อีกเครื่องหนึ่งหัวอ่านก็ไม่เคยจะดีเท่าไหร่มั้งมันสู้ตัวนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอีกเครื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูที่เครื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพราะยังไงก็ต้องอัดอีกคลิปอยู่แล้วนะครับ มันไม่ใช่เกมไอ้นี่นะเกมภาพเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่นะครับเนี่ยเห็นไหมบางจังหวะภาพมันจะมาปกติ คือเครื่องผมมาตอนนี้ ไม่ค่อยโอเค นะ เริ่มเละเริ่มอะไร ส่วนสไปเดอร์แมนเนี่ยนะครับลูกค้าจะได้เป็นแผ่นโซนี่ไปเลยนะครับมันเหลืออยู่นะเนี่ย เป็นแผ่นโซนี่เลยนะครับ มันเหลืออยู่ นะไม่มีใครสั่งเป็นเกมที่ไม่มีใครสั่ง นะครับแล้วก็เคยทำไว้นะครับมันก็เลยยังเหลืออยู่ ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับแผ่นโซนี่เนี่ย นะเหลืออยู่ก็ให้เลย นะ ก็ตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าจะมองว่าเป็นแผ่นเก่าที่เหลือจากการขายที่ขายไม่ออกนะเหลืออยู่แบบเก็บไว้นานนะจะมองอย่างนั้นมันก็ใช่แหละถูกต้องนะครับแต่จะให้ผมจะให้มองอีกมุมนึงว่าแผ่นมันอ่ะมันทำมานานแล้วก็จริงนะครับแต่แผ่นมันอ่ะมันคุณภาพดีนะครับนะทำมานานแล้วก็จริงแต่มันยัง เก็บไฟล์ได้อยู่แผ่นมันไม่ได้เสียนะครับมันยังเก็บไฟล์ได้อยู่ นะเนี่ยผมลองให้เนี่ยก็คือเนี่ยมันแผ่นยังเก็บได้ไฟล์ได้อยู่มันก็เป็นการบ่งบอกได้ว่าแผ่นมันคุณภาพดีจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้า ได้ของดีนะครับมันไม่ใช่บอกจะบอกว่าแบบเก็บนานแล้วเอามาขายให้ ไม่จริงนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่จริงอ่ะก็คือมันก็จริงนะแต่แผ่นมันคุณภาพดีมันเก็บนานมันก็ไม่เสียนะครับนะมันก็จะดีกว่าแบบแผ่นใหม่ที่เพิ่งทำมาแต่ถ้าเกิดว่าแผ่นมันไม่ได้คุณภาพจริงมันอาจจะเสียได้ไงนะครับแต่ตัวนี้มันไม่เสียแล้วไง นะมันเก็บนานแล้วมันยังเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่มันยังเข้าเกมได้อยู่อย่างเงี้ย นะครับ มันก็แสดงว่ามันดีกว่าแน่นอนนะที่จะไปแบบทำแผ่นใหม่แล้วไปเจอแผ่นที่มันเก็บได้ไม่นานทำแผ่นใหม่เล่นแป๊บเดียวก็เสียอะไรเนี่ยแต่ผมก็พยายามเลือกใช้ที่แผ่นที่มันมีคุณภาพแหละนะครับนะปัจจุบันก็คืออย่างที่เนี่ยเห็นอยู่ว่าใช้ HP มันก็โอเคอยู่เพราะว่า HP ผมก็ทดสอบแล้วว่ามันก็เก็บไฟล์ได้นานอยู่นะครับแต่ก็คือ ก่อนหน้านี้มันก็จะที่บอกมันมีโซนี่อ่ะมันโอเคกว่านะแต่มันเลิกขายไปแล้วไงนะครับเลิกขายไปแล้ว ก็เลยต้องมาเปลี่ยนมาใช้ HP แทนนะครับแต่ในเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยคือถ้าลูกค้าแบบ สั่งเกมไปมาแล้วที่มันยังมีแผ่นโซนี่เหลืออยู่ผมก็ให้ไปเลย นะครับ เกมไหนมีอยู่ก็ขายได้ก็ขายให้ไปเลยนะครับ มันดีกว่าที่ผมมาเก็บเอาไว้แล้วผมไม่ได้เงินอะไรนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมขายมานานแล้วมันมีแผ่นที่ทำไว้ตอนแรกนะครับใช้แผ่นโซนี่ทำเอาไว้แล้วมัน ไม่มีใครสั่งไปเลยนะ สั่งมีคนในเมื่อมีคนสั่งมาก็เนี่ยก็ test ให้ดูว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ นะก็ขายให้ไปเลยเนี่ยมันยังใช้ได้ปกติเด้เลยไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ นะเนี่ยแสดงว่าแผ่นมันโอเค มันโอเคมากๆอ่ะนะครับคือไม่ได้ขายแผ่นเก่าแล้วมันใช้งานไม่
Hello?
Nick Fury, Director of S.H.I.E.L.D.
ได้นะก็คือผมก็เอามา test ให้ดูเนี่ยนะครับว่ามันเป็นแผ่นเก่าแล้วแต่ก็ยังเนี่ย
The anti-terrorist organization?
เปิดเล่นได้ปกติ
That's just one part of our initiative.
นะครับ นะ
The rest is top secret.
ตรงนี้ ตัดไม่ได้ด้วย
You're top secret and your headquarters is a giant flying aircraft carrier?
ต้องให้มันคุย ด้วย
You'd be surprised how rarely anybody looks up.
แต่ภาคนี้ ไอ้สไปเดอร์แมนนี่มันโอ เคหน่อยภาพ
You know, I'm happy to be alive and all, but
ไม่เละ
how did I get here?
ทำไมไอ้ Resident ภาพ
Short-range teleporter pulled you out of the fray.
มันลายๆวะ
Somebody wake the computer up. It's time to get to work.
แต่นี้ไม่แตกนะภาพไม่แตกลายนะ ไอ้ Resident ตะกี้เป็นแตกลายเฉยเลย
Mission briefing software online.
เนี่ยเนี่ยดูดิ
Welcome, Colonel Fury.
เนี่ย
Let me show you around.
นี่เล่นเนี่ย
These are the mission selection terminals.
ต้อง เข้า mission เหรอ
You'll use these to select and start your mission.
เข้าเป็น stage stage ไป ต้องเดินไป เข้า mission แรกอ่ะ
This is the options terminal, where you can make adjustments to the game settings.
มีชั้นบนด้วย
This is the roster terminal, where you can select the character that will join you on missions. Up here is the rewards terminal.
นี้
You can use this terminal to view rewards that you unlock during missions.
มันอธิบายอะไรนานเหลือเกิน
Over here is the upgrade lab.
กดตัดไม่ได้ นะ <laughs> มีอัป เกรดตรงนี้โซนอัปเกรด
This is where you can upgrade your web abilities and unlock powerful special attacks for your sidekicks. We're on our way to Tokyo right now. Why don't you take a moment to look around?
อันนี้คืออะไรเปลี่ยนตัวเหรอไอ้ข้างบนน่ะ auto save ให้อีก อ่ะ อันนี้คือเปลี่ยนตัวเหรอเนี่ย sidekick select
Sidekick select.
อ๋อเหมือนกับชุด custom มั้ง เป็นชุด custom ของสไปเดอร์แมนซึ่งมันจะมีแบบความสามารถแตกต่างกันเนี่ย มีค่าพลังต่างๆกัน อันนี้เข้า stage หนึ่งไปเล่น โตเกียว Japan เนี่ยเดี๋ยว test โหลดฉากนะฮะเนี่ยมันเล่นได้ ปกติเลยเนี่ยมันไม่ได้เสีย
Computer, show us what we've got on Japan.
อะไรเลย นะครับ
In 1603.
นะ กดตัดเลยอ่ะเข้า
Location, Tokyo.
location โตเกียว อ่ะเข้าไป เนี่ยโหลดผ่านเข้าเกมได้แน่นอนนะครับแผ่นผมว่ามันโอเคมากๆเลย นะ นะครับเนี่ยนะ อ๋อมันมีเพื่อนด้วยเหรอ อันนี้ก็ไม่แตกนะเดี๋ยวผมลองกลับไปดู ไปลองไอ้ Resident ให้อีกทีหนึ่งแล้วว่ามันจะแตกอยู่ไหม ขอลองดิฟ5ก่อน 25 to life นะครับ ลองนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองไอ้ นี่เป็นแผ่นเลย ไอเกมไอ้นารูโตะเนี่ยลูกค้าสั่งครบ3โซนเลยนะ ภาค3ภาค4ภาค5นะมัน3โซนเลย นะครับ ก็คือนารูโตะของ PS2 เนี่ยมันมีถึง5แหละนะถ้าจะนับตามเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะ1 2 3 4 5นะครับแต่ของญี่ปุ่นนะมันจะเป็นนารูโตะ Ultimate Hero 1 2 3แล้วก็ เป็นนารูโตะอะไรโคโนฮะสปิริตแล้วก็เป็นโคโนอะไรอีกชื่อหนึ่งอ่ะมันถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นอ่ะ อ๋อ ญี่ปุ่นจะมี6ภาคมั้ง ผมจำไม่ถูกอ่ะมันจะมี อ๋อไม่ใช่ดิ ไอ ต้องไปดูอีกทีนึงอ่ะ มันจะมี1 2 3 4 5แล้วก็อุซุมากิโคนิเคิล1กับ2ใช่มันมีทั้งหมด7ภาค นะอุซุมากิโคนิเคิล1กับ2อีกใช่ถ้าจะเอาเวอร์ชันภาษาอังกฤษจะมี1 2 3 4 5แล้วก็อุซุมากิโคนิเคิล1กับ2ใช่มันมีทั้งหมด7ภาคแต่ถ้ามันเป็นญี่ปุ่น3ภาคแรกมันจะเป็นเนี่ย นารูโตะ Ultimate Hero 1 2 3แล้วก็ ภาคไออุซุมากิโคนิเคิลมันจะเป็น ไอ้ไม่ใช่ดิภาค4กับภาค5มันจะเป็นไอ้นารูติเมทฮีโร่หรืออะไรผมจำไม่ได้อ่ะ1กับ2ไอ้1กับ2อ่ะ นะ มันจะใช้ชื่อไปเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะ1กับ2แล้วก็ส่วนไอ้อุซุมากิโคนิเคิล1กับ1ภาค1มันก็จะ ของภาษาอังกฤษมันก็จะไปตรงไอ้อุซุมากิอะไรเนี่ยแหละอุซุมากิชื่อภาคมันจะชื่ออุซุมากิอะไรสักอย่างนินเดนหรือไงน่ะนั่นก็คือภาค1ส่วนภาค2อุซุมากิไอโคนิเคิล2อ่ะ มันน่าจะเป็นโคโนคะสปิริตมั้ง นะเพ2จะมีทั้งหมด7ภาค ใช่ อันนี้ก็คือภาค3แต่อันนี้ภาค3ญี่ปุ่น นะฮะ อันนี้ภาค4 US นะครับอันนี้ภาค5
Muy mal,
ยุโรปนะครับ
Estos Colombians.
นะ ภาค5ยุโรป พอดีว่าภาค5โซน USA ผมเช็คแล้วมันไม่ออก นะภาค5มันไปออกยุโรปแปลกดี USA มันออกแค่ภาค4แล้วก็อุซุมากิโคนิเคิล1กับ2ภาค USA มีแค่6อ่ะนะครับไอ้ภาค5มันไม่ยอม USA มันไม่ออก นะ อันนี้ไม่ได้ค้างอะไรนะมันบอกให้ X continue เข้า แบบซ้อมสตาร์ท มาแล้วเว้ย เราต้องยิงตำรวจใช่ไหมเนี่ย กดอะไรยิงวะ อ้าว ติดอะ ว่ามันก็หลบก็ได้เว้ยเฮ้ย โอ้โดนเครื่องเลือดครึ่งหลอดแล้ว นะนะครับโอเคเนาะ ไอ้นี่มัน feel คล้ายๆกับอะไรนะ ที่มันยิงอย่างเงี้ยก่อนเพิ่งลองไปเดี๋ยว นึกชื่อไม่ออก อะไร อะไรนิวยอร์กเคมอะไรทูคาม ทูคามนิวยอร์กอะไรสักอย่างเนี่ยมั้ง หรืออะไรที่มันเป็นอย่างนี้เลยถือปืนคู่อย่างนี้เลยยิง คล้ายๆก็เลยทำเลียนแบบกันเหมือนกันเลยเว้ย แต่เกมนี้รู้สึกจะยัง มีคนสั่งอยู่ไม่กี่คนอะนะเท่าที่ผมจำได้ที่อีกอันหนึ่ง มันเป็นอีกแบบหนึ่งอะแต่เกิดเปิดเกมมาคล้ายๆกันเลยยิงสู้กับตำรวจแต่ไม่ใช่อันนี้นะผมจำได้ว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งแต่พันทำคล้ายๆกันเดะเลย นะ อันนี้ก็ใช่นะอันนี้ก็จะเป็นอันเก่านะครับแผ่นเก่าที่ผมเหลืออยู่ตะกี้ลืมให้ดู นะอันนี้เป็นแผ่น Verbatim เลยนะครับแผ่นดีเลย นะอันนี้เป็นแผ่นยี่ห้อ Verbatim เลย นะครับจะดีกว่า
渦巻きナルト様からの注意だってばよ。
お前は
ナルト
อ่ะ
ナルティメットヒーロー3。
อันนี้ ภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ย เอ้ยอันนี้กลับไปยัง title ไม่กลับอ้าว แล้วมัน continue เหรอ continue เดี๋ยวไม่มี save อ๋อต้องเลือกอันนี้เหรอ
ナルト
เลือกผิด อันล่างมัน continue มันแล้วมันไม่มี save ใช่ เนี่ยเล่นได้แน่นอนนะอันนี้ก็ไม่ที่เสียนะครับเนี่ย แต่ตอนแรกไอฉากไอตอนแรกที่เปิดแผ่นมาต้องรอโหลดนานสักนิดนึงนะ แต่พอขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรละ นะ น่าจะไอที่นานก็น่าจะเป็น
ダメだね。
ของ
え
ตัวเกมมันอยู่แล้วอะนะครับมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้เป็นที่แผ่นอะไรนะเพราะว่า
まったく。今時屋台や踊りだけで盛り上がるとでも思ってるのか？
เนี่ยพอเข้าเกมมาตรงนี้มันก็โหลดปกติแล้วมันก็เร็วอยู่นะครับคือมันก็รอแป๊บหนึ่งมันก็ฉากมา
しかし、
นะ
お題目も土台も
คือตอนช่วงแรกมันอาศัยต้องรอโหลด
いきなり砂学園の連合イベントをやるだなんて言うんだもんな。
ข้อมูลนานนิดนึง นะครับ นะแต่ไม่ได้เป็น เนี่ยภาพเละอีกอะภาพแตกผมแตกอีกแล้ว
ほら、何話してる？
แต่มันแตกอยู่นิดนึงนะครับแตกไม่ได้เยอะ
いいアイディアでも浮かんだのかい？
แต่ไอ้ Resident มันแตกเยอะอยู่ เนี่ยอันนี้เป็น Verbatim นะครับให้ไปเลยนะมันเหลืออยู่ตอนนั้นทำแล้วลูกค้าไม่เอาด้วย คือตอนนั้นอุตส่าห์แบบใช้แผ่นดีมาลูก ขายจนช่วงนั้น ลูกค้าแต่ไม่เอานะ คือมันเป็น ตอนนั้น คือผมที่ผมทำแผ่นแบบ HP ไอไม่ใช่ HP แต่ไอ Sony อย่างเงี้ยนะครับ Verbatim อย่างเงี้ยนะครับ คือผมก็เหมือนกับทำไว้เป็นเหมือนกับเป็นแผ่นต้นฉบับของทางผมอะนะที่ผมแบบจะเอาไว้เก็บไฟล์เก็บอะไรมันนะครับแต่ตอนนี้คือไม่เก็บแล้วขายได้ก็ขายไงนะครับผมก็เลยใช้แผ่นยี่ห้อดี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 มาทำ นะเพื่อที่แบบจนมันจะได้ เก็บเอาไว้เป็นต้นฉบับได้เลยถ้าได้ไม่หายนะแต่ถ้าคือขายได้ก็ขาย นะฮะแล้วช่วงนั้นคือแผ่นมันก็ HP มันยังไม่มีด้วยนะครับตอนนู้น นะ มันก็จะมีตอนนั้นมีโซนี่มีปินโก้มี บาพิมมีฟิลิปมั้งตอนช่วงนั้นแล้วก็พวกยี่ห้อของจีนอื่นๆอีกซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้ยี่ห้อของจีนไงนะผมก็จะเลือกยี่ห้อดีๆหน่อยตอนนั้นก็เลย ใช้แผ่นโซนี่กับ Verbatim เนี่ยแหละทำอยู่เยอะ ก็ลงทุนพอสมควรนะตอนนั้น นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> ต้องรอนิดนึง title ถึงขึ้น ภาค 4อันนี้ภาค 4นะ
Ultimate Ninja!
มาแล้วเนี่ย
Hey, I'm gonna explain all the different
ไม่ save ไม่ save เด้ save ไปหมดแล้ว
in Hero Mode.
Master Mode มี skip movie นะผมข้ามไปเลยนะเพื่อความเร็วแล้วก็เป็นการ test ด้วยเพื่อการ test ด้วยนะครับกดข้ามเนี่ยมันก็ต้องมาโหลดฉากต่อไปให้เนี่ยคือถ้ามันตัดฉากเข้ามาโหลดเข้ามาอะไรได้เร็วอย่างเงี้ยคือก็ มันก็เป็นการบ่งบอกได้ว่าแผ่นมันโอเคนะครับนะ คือกดข้ามปุ๊บเนี่ยมันสามารถเข้าฉากต่อไปมาโหลดได้เลยเนี่ย อันนี้ก็มันก็อธิบายวิธีใช้อัปเกรดวิธีอะไรเนาะนะประมาณนี้นะครับนะ ต้องไปลองไอ้ Resident ใหม่ไหม แต่คือเนี่ยตอนนี้บางเกมก็ภาพก็กลับมาแตกอีกแล้วนะ มันเป็นที่เครื่องอ่ะเดี๋ยวไปลองในเครื่องอีกเครื่องแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกเครื่องให้ นะแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้มาลองซ้ำให้ เนาะ เดี๋ยวลองซ้ำให้ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนอีกเครื่องหนึ่งดู แต่มันต้อง test ก่อนว่าหัวอ่านมันดีแค่ไหนนะมันไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ผมก็หมกอยู่ในนั้นผมลองแต่เครื่องนี้อย่างเดียวเลย เพราะเครื่องนี้ มันยังสภาพดีอยู่อ่านอะไรได้ดีอยู่แต่มัน เนี่ยมันจะมีปัญหาเริ่มไอ้กัดไอ้ตัวประมวลผลภาพอะมันเริ่มเสื่อมเริ่มเสื่อมเริ่มเสีย ภาพมันจะเลย ไอ้ลายแตกเป็นบางจังหวะนะอย่างถ้าใครเล่นคอมอย่างเงี้ยการ์ดจอเวลาเริ่มเสียมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะการ์ดจอเสียมันก็จะเป็นเริ่มออกลายๆเริ่มอะไรภาพเวลาแสดงอะนะ นี้ เนี่ยภาพ มันจะมีลายๆอยู่นิดนึง ตัวนี้ นี่ภาค5นะ
ナルト疾風でナルティメット。
อ๋อมันตัด skip ได้เหมือนเดิมเหมือนกันเลยเหมือนกับภาค4ที่เลย skip ลง movie เริ่มเรื่อง
手を開けて修行。あ。
นะโอเคนะครับนะ6แผ่นเรียบร้อยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจัดการอีก2คลิปให้เหลือที่เหลือนะก็ต้องรีบปั่นงานอยู่นะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปแรกครับผมมันเต็มบอกขึ้นเตือนเต็มพอดีนะครับโอเคเดี๋ยวต้องตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับโอเค